ศึกไทยเขมรงวดเข้ามาทุกทีแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ทหารไทยเราสามารถยึดแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้หลายจุดเลยค่ะ ซึ่งเวลาที่ทหารเรายกทัพเข้าไปตีแตกที่ไหน ก็จะยึดอาวุธฝ่ายตรงข้ามกลับมาเกลี้ยงเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความได้เปรียบมากในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะอาวุธอะไรก็ตามที่เราไม่มีแต่ยึดมาได้ เราจะได้เอามาวิจัยต่อยอดเพื่อรับมือในอนาคต ล่าสุดคุณวัฒนานานุ่วมโพสต์ข้อความระบุว่า รู้เขารู้เรา กลาโหมมอบ DTI สทป ประสานทบนำGAM102 ของเขมรที่ทหารยึดได้ ไปศึกษาวิจัยร่วมกับสายสรรพาวุธ หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ได้อย่างน่าสนใจระบุว่า นี่คือก้าวที่เงียบแต่หนักมากในเชิงยุทธศาสตร์ การนำGAM102 ที่ยึดได้ไปให้ DTI สทป สายสรรพาวุธ ไม่ได้มีเป้าหมายแค่วิจัยอาวุธ แต่คือการตัดความได้เปรียบของฝ่ายตรงข้ามในระยะยาว นี่สะท้อน 3 เรื่องชัดเจนคือ 1. กองทัพไม่ได้มองชัยชนะเฉพาะหน้า แต่คิดถึงการป้องกันการรับมือในอนาคต 2. ข่าวกรองเชิงเทคนิคจากของจริง มีค่ามากกว่าคำโฆษณาอาวุธหลายเท่า 3. ทำงานผ่านกลไกวิชาการ ลดแรงเสียดทานทางการทูต แต่เพิ่มศักยภาพจริง โดยเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาเพจ Army Military Force ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า มีรายงานว่าทหารไทยสามารถยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี ยุคที่ 5 รุ่นGAM102 LR สัญชาติจีน จากทหารกัมพูชาบนเนิน 677 ได้เป็นจำนวนมาก ถือเป็นการค้นพบอาวุธหนักและทันสมัย ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในแนวรบ โดยระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีดังกล่าว ได้รับแรงบันดาลใจจากระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี FGM 148 Javelin ของสหรัฐอเมริกา GAM102 LR ผลิตโดยบริษัทอาวุธชั้นนำของประเทศจีน ชื่อ Polydefense ในเครือ Poly Technologies และถูกเปิดตัวครั้งแรกภายในงานนิทรรศการอาวุธยุทโธปกรณ์ประจำปี 2025 มีการประเมินราคาต่อลูกของขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 3,530,240 บาทสำหรับGAM102 LR ถูกจัดให้เป็นขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านยานเกราะรุ่นที่ 5 แต่ละลูกมีน้ำหนัก 52 กิโลกรัม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลขีปนาวุธต่อต้านรถถังGAM10X GAM102 LR เป็นระบบยิงแล้วลืม ที่มีหัวนำวิถีขั้นสูงและมีความแม่นยำสูง ซึ่งสามารถใช้ยิงได้ในโหมด Lock on After Launch และ Man in the Loop เพื่อการเลือกเป้าหมายใหม่กลางอากาศ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีในปัจจุบัน มีศักยภาพในการโจมตีที่หลากหลาย โดยสามารถนำไปใช้ยิงเป้าหมายอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ฐานที่มั่นทางทหาร ยานเกราะ บ้านเรือน และเรือรบ ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การใช้งานกับรถถังเท่านั้น แต่สามารถใช้โจมตีได้ทุกเป้าหมายที่อยู่ในพิสัยด้วย โดยในวันเดียวกันนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับทางกองทัพบก ในเรื่องการยึดขีปนาวุธดังกล่าว ในการแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อ 3 วันที่แล้ว เดี๋ยวเราไปย้อนชมกันค่ะ
สอบถามเมื่อช่วงเช้าอะค่ะ ต่อยอดจากที่มีการยึดเนิน 677 ได้อะค่ะ ได้ข่าวมาว่ามีการยึด ขีปนาวุธที่ต่อต้านรถถังในพื้นที่ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนิน 500 หรือว่าเนิน 677 ค่ะอยากให้อธิบายในเรื่องที่ขีปนาวุธที่ยึดมาได้แล้วก็ถ้าหากไม่ได้ยึดมาเนี่ยในเรื่องของอาวุธชนิดนี้ค่ะสามารถที่จะทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายให้อะไรให้ประเทศไทยได้บ้าง
ครับอันนี้ต้องถามทางผู้แทนของกองทัพบกพอตอบได้นะครับครับ
ก็ขออนุญาตเรียนค่ะว่าจากเมื่อเช้าที่มีได้รับรายงานนะคะของกองทัพภาคที่2ในการที่เราสามารถยึดพื้นที่บริเวณช่องอานม้าได้นะคะเราก็ทำการตรวจยึดนะคะขีปนาวุธต่อต้านรถถัง GAM102 LR นะคะได้จำนวนหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้แจ้งในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่บริเวณรวมถึงอาวุธที่สามารถตรวจยึดได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ มีคำถามอื่นอีกไหมครับเรียนเชิญครับ
ขอต่อจากประเด็นเมื่อกี้เลยค่ะ ตัวที่ยึดได้ตัวเนี้ยค่ะ อานุภาพความรุนแรงของมันเนี่ยขนาดไหนบ้างคะแล้วก็เรามีวิธีในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เจออย่างเงี้ยเราจะมีวิธีตั้งรับหรือว่า วิธีรับมือกับอาวุธชนิดนี้ยังไงบ้าง
ครับ เชิญครับ
ก็จากคำถามนะครับ ก็อาวุธนี้เป็นอาวุธ ที่ใช้ต่อสู้จากทางภาคพื้น ไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือว่ายานรบนะครับ ก็จากที่พิสูจน์ทราบดูก็มีความทันสมัยระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเราได้ยึดมาแล้ว แล้วก็เชื่อว่าอาวุธที่เรายึดได้เนี่ยจะทำให้กำลังพลเราไม่ต้องเสี่ยงจากการถูกโจมตีด้วยอาวุธชนิดนี้อีกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็มีความรอบคอบอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะ เตรียมการป้องกันต่อการใช้อาวุธชนิดนี้ เพราะว่าจากที่เราพิสูจน์ทราบมาเนี่ยก็มีอยู่หลาย หลายนัดนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ แสดงว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เลยนะครับ
และล่าสุดเลยค่ะสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเพจ Facebook สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเผยแพร่ข้อความระบุว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในการแถลงข่าวประจำวันของกระทรวงการต่างประเทศจีนในวันที่ 17 ธันวาคม 68 มีผู้สื่อข่าวตั้งคำถามว่ามีรายงานว่าระหว่างการปะทะในชายแดนไทยกัมพูชาทหารไทยได้ยึดยุทโธปกรณ์รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ผลิตในจีนจากทหารกัมพูชาฝ่ายจีนมีความเห็นอย่างไรต่อประเด็นนี้คำตอบก็คือจีนได้มีความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศตามปกติทั้งกับไทยและกัมพูชาในอดีตที่ผ่านมาซึ่งไม่ได้มุ่งเป้าไปยังประเทศที่ 3 และไม่เกี่ยวข้องกับการปะทะในชายแดนไทยกัมพูชา